วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทาน ผลไม้ ช่วงนี้ผลไม้เยอะมากจ้ะ ช่วงนี้มามารีวิวได้มีเวลาแล้ว เดี๋ยวจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นนี่จ้ะผลไม้ อันนี้เป็นลูกพลัมอีกชนิดหนึ่งแต่จะเป็นชนิดใหญ่เนี่ยอันนี้พันธุ์ใหญ่ มันมีหลายสายพันธุ์เนาะคะนี่พันธุ์ใหญ่ อันนี้ก็เนื้อเยอะมาก ผลข้างในเขาจะน้อยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูป มันจะเป็นเหมือนรูปอะไรอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนหัวใจนี่จ้ะเนี่ยจะชิมให้ดู มันมีสองสายพันธุ์อืมอืมอืมหวาน อันนี้แอปเปิล <laughs> เก็บมาเลยไว้ตรงนี้นี่จ้ะอันนี้จะหวาน ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ กินแบบนี้เลย หวาน อืมอืมเนื้อเขาจะเยอะ แบบนี้จะหวาน หวานมาก ตอนนี้เขาเอามาขายมันยังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าสุกในต้นน่ะ จะอร่อยมากเลย ก็จะเกิดแถวแถวอ่าบ้านเราก็เยอะนะ แถวญี่ปุ่น แถวเกาหลีเยอะ ลูกอันเนี้ย เห็นเยอะมาก แต่แถวนี้เขานำเข้าจากที่อื่น ที่นี่แถวนี้ไม่ค่อยมี อืมอืมเนื้อเยอะ ที่นี่เขาจะเรียก plommon หรือลูกพลัมนั่นเอง ลูกไหน ลูกไหน Sasina Sasina พาพาชิมวันนี้ เรียกลูกไหน <laughs> บ้านคอยห้องลูกไหนเนาะอืมอันนี้มันยังไม่หวานมาก เพราะว่าเราซื้อมามันยังออกดิบๆ มันยังไม่สุกมา เราก็เอามาผึ่งไว้ ตากแดดไว้ แล้วมันก็จะสุกไปเรื่อยๆ จะเหี่ยวไปเรื่อยๆ มันก็จะหวาน หวานไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันสุกคาต้นเนี่ยมันจะหวาน อืม อืมหน้าก็สิเป็นมักพร่ำเลยจ้ะช่วงเนี้ยอืมชอบกิน จะไม่กินพาจิ้ม พาอะไรแต่วันนี้จะกินสดๆกินสดแบบนี้ เลือกเอามันยังไม่สุกมากอืมมันยังเป็นแข็งๆอยู่เลือกเอาถ้ามันนิ่มๆมันจะสุก กินแต่หมักไหม้นะช่วงนี้ ยิ่งเหี่ยวยิ่งอร่อย เอามาผึ่งแดดไว้หลายวันมันยิ่งอร่อย อืมอืม ลูกไหนนิ่มๆลูกนั้นยิ่งจะหวาน ประมาณนี้ไหมลูกข้างใน เนื้อเยอะ มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในนิดเดียวเอง เห็นไหมจ๊ะ อืม อืม นะมันจะมีลูกเขา มันจะมีเมล็ด บ้านเราก็น่าจะมีขายอยู่แหละ อืมเห็นไหม ลูกไหนมันยังไม่สุกค่ะ มันยังไม่นิ่ม สังเกตดู ลูกไหนมันจะเป็นแบบนี้ลูกพลัม อันนี้ควันเขา อันนี้ควันเขา บางที่เขาเรียกลูก ลูกเพียว ไม่รู้ มันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ แต่และ แต่ที่นี้เรียกพลัมลูกพลัมนั่นเองจ้ะมันมีเรียกพลัมนั่นแหละใช่แล้วถูกแล้วถ้าเขาเอาไปเคี่ยวเอาไปชุบเอาไปเชื่อมก็กลายเป็นลูกพลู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  จ้านี่แหละ ผลไม้ช่วงนี้ วิตามินสูงดีนักแล ไฟเบอร์สุดยอด ใครทานได้ทานเลยค่ะช่วงนี้ เยี่ยม ผลไม้ ยกโป๊ะแถมก้อยคือเก้าสาวผู้ไทยพาชิมจ้ะวันนี้ ศาสินาพาชิมจ้ะวันนี้ผ้ารอแล้วกับผ้าซิมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ศศินา พาชิมให้ด้วย